Rashford! And they've been caught out. It's Rashford!
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆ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 ทุกคนเลยนะครับผมเออ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม PES นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผนการเล่นหลักของผมนะครับเนี่ยแผนบวกกับนักเตะนะ อันนี้คง แบบจัดแบบเน้นๆเลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าตอนไปอยู่ในเกมเนี่ยผมจะใช้อีก นักเตะหนึ่งนะครับซึ่งนักเตะตัวนั้นคือไม่ใช่ตัวหลักเต็มที่นะ แต่ตัวนี้คือตัวหลักแบบเต็มที่ของผมเลยนะครับ ตัวหลักแบบเต็มที่เต็มสูบเลยนะครับ ส่วนแผนก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ดูเอานะเป็นคานโต้นะ ผมใช้แบบ offensive นะครับ ไม่ใช่ใช้แบบ defensive นะครับ ก็คือจะเป็นการแบบต่อบอลสั้นนะครับ ผมขึ้นเกมโดยการแบบว่าต่อบอลค่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ใช่ counter attack เนาะ เออแต่แอบเสียดายนะเอ็มบัปเป้ฟอร์มดีเนี่ย คงไม่ได้เฉิดฉายหรอกเนี่ยกำลังปั้นมาดีๆเลยเอ็มบัปเป้มันตกไปฟอร์มดีเฉยเลยไอ้เหี้ยเออโคตรเหี้ยเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวหลักๆที่ผมใช้ในการเล่นใน rank นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา ตอนนี้เออตอนนี้เราไปอยู่กันในหน้าจับคู่แล้วนะครับผมขออภัยนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมเอามาพากย์นะครับผม เออตอนนี้ rank อยู่ที่หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับแต่ว่า rank ปัจจุบันผมตอนนี้อยู่ที่พันสามนะครับ นี่ก็เอาแรดฟอร์ดเข้านะครับเพราะว่าเอ็มบัปเป้มันไม่ฟิตนะเอาคอตเทอร์มันเข้าด้วยนะ ก็จะเห็นว่าผมมีเปเป้ด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เอามาลงครับ ลองเล่นแล้วไอ้แม่งไม่เข้ามือชิบหายเลยโคตรกากเลยนะครับส่วนตัวนะเล่นไม่เข้ามือนะครับ เออใครที่เล่นโหดๆก็ แนะนำหน่อยนะครับว่าต้องเล่นยังไงแต่ส่วนตัวนี่คือเล่นแบบยังไงก็ไม่เข้ามืออ่ะเออนี่ก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดแมนยูด้วยนะครับที่จริงผมชอบแมนยูมากนะผมเชียร์แมนยูแต่ว่า ผมไปเติมอัลโดไอคอนนะครับผมก็เลยจำใจที่จะต้องใช้ทีมยูเวนตุสนะครับอืม เพื่อที่จะใช้บูตโดไอคอนนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันในหน้าเริ่มเกมแล้วนะครับผม เป็นเขานะครับที่ได้เขี่ยลูกเล่นก่อนเนาะ เอาครับ เริ่มเกมมาครับ เขาเขี่ยจากซ้ายไปขวานะมาในโมเดลชุด ของไบเยิร์นมิวนิกนะครับชุดสีขาวนะเรามาในชุดของแมนยูชุดคลาสสิกนะครับผมปี สองพันเจ็ด สองพันแปด หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะเอาละครับจังหวะนี้ลูกจังหวะแรกแล้วหลุดมา ไม่ได้หลุดครับแรดฟอร์ดลูกนี้ไปเตะเขาเฉยเลยนะครับผม แม่แล้วเสียฟาวไปแบบ เร็วมากอะครับเออ มาถึงนี้ก็จะยิงแล้วนะครับแต่ไม่ได้ยิงนะไปกลายเป็นว่าไปเสียฟาวเฉยนะครับไปเตะเขา <laughs> โอเคครับผมลูกตั้งเตะจากโอบลักครับ ให้มาแล้วครับยกยาวๆมาจังหวะนี้เอาแล้วหลุดเลยครับจังหวะนี้ยิงโอ้โห จังหวะเดียวจบเลย อะไร โอ้โหยิงกันไวเกินนะครับผมหลุดไปผมยิงไม่เข้าอ่ะ ไม่ใช่หลุดดิ ที่พอเขาไปว่าหลุดมาทีเดียวก็คือเขายิงผมเข้าเลยอะไรครับเนี่ย เมสันเมาส์นะครับ ช่วงนี้ฝีมือกำลังขึ้นเลยนะผมเนี่ย เวลอตตีครับ เบเคนบาวเวอร์คลอสเทอร์มัน ปักจีซองครับเมสซี่ โอ้โหไม่ผ่านสักทีเลยให้วารานเนี่ย วารานเกมนี้เล่นดีมากนะยืนตำแหน่งแบบโอ้โหแน่นเปี้ยแน่นเปี้ยเลยนะ ครับ เมสซี่ตัดได้ครับจังหวะนี้แล้วให้มาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดคืนให้เมสซี่แล้วแทงมาจังหวะนี้โล่งๆคิดว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแล้วครับก็เรียบร้อยสิครับจะรออะไรล่ะครับจะเหลืออะไรล่ะครับ โอ้โหพีโดหลุดมาขนาดนี้ อ้าวแล้วจังหวะนี้มือไปโดนปุ่มกดออกด้วยนะ โอ้ยอะไรครับเนี่ยกลับเข้ามาครับ โอ้โหแล้วมาถึงเกือบโดนเลยครับ เมื่อกี้รูปที่อยู่หน้าโปรไฟล์นี่รูปผมเองนะครับไม่ต้องตกใจนะ โอเคชิมิดครับปาร์คยีซองเมสซี่ โรนัลโด อ่าโทนี่โค้ดกำลังจะบอกคอเทอร์มันและแรดฟอร์ดแทงมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึงพีโดเอาแล้วไปเสียบอะไรเนี่ยพีโดผม โอ้โห ฟาบินโญ่ครับ แกลเลตเบล อะไรอะไรไม่ให้ไปหรอก อะไรเราปาร์คจีซองตัดมาครับฮาคิมี่ มาคัดแรดฟอร์ดครับโทนี่โครส โอ้โหแทงไม่หลุดอีกแล้วเห็นไหมวารานแม่งเล่นโคตรดีนะเกมนี้ เหี้ยแข็งจริงวารานเนี่ยเอาแล้วโอ้โหเมสซี่โดนเตะอัดไข่ครับจังหวะนี้ถึงกับจุกเลยนะครับผมดิ้นเลยนะเมสซี่ผม แหมเดี้ยงไปเลย โยนมาครับคิมิช ปาร์คจีซอง แรดฟอร์ดครับแทงให้พีโดแล้วโอ้โหจะเบิ้ล one two แต่มัน ไม่ได้ครับลืมเติมน้ำมันนะครับเบิ้ลไม่ติดครับ <laughs> พีโดมาแล้วจังหวะนี้ใช้ความพิ้วโอ้โหไม่มีเลยว่ะความพิ้ว โดนชนนี้แทบหงายนะครับอ้าวเอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับวารานวารานเล่นอะไรวารานเฮ้ยไอ้วารานมึงเล่นอะไรเฮ้ย <laughs> อันนั้นมันสลันนะครับอันนี้วารานนะครับ เอาแล้วโดนชนครับอีกพี่โดผมโอ้โหโอบักชนแบบไม่ใยดีเลยเอาลุกดีให้โด แม่นอนเล่นดินไปได้เหมือนเด็กเลยเบเคนบาวเวอร์ครับ เอาแล้วไปเสียบเขาจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ใบเหลืองแน่นอนครับมันเสียบเองด้วยนะผมไม่ได้กดนะเมื่อกี้ เป็นความผิดพลาดของอ่าคอมนะครับ เมสันเมาส์ครับวันบิซาก้า ยิงมาลูกนี้โอ้โหนี่เรียกยิงได้หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> หยอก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  ไม่หยอกเลยยาวจริงแหละ <laughs> ปีเตอร์เช็คครับผม คลอสเทอร์มัน คนนี้ดีมากนะเล่นดีมากนะเซนเตอร์ โคตรเร็วอะ speed ต้นกับ speed นี่เก้าแปดทั้งสองเลยนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ยังไงครับแรดฟอร์ดให้บิโดฝากมา อ๋อ อะไรวะเอ้าได้ฟรีคิกเฉยเลยนะครับ เออช่วงนี้ผมกำลังฝึกยิงลูกอ่า knuckle shot อยู่นะแต่ว่าเกมนี้ผมไม่ได้ยิงให้ดูนะเพราะว่ายังฝึกอยู่ไม่กล้ายิงแบบอันนี้กลัวมันจะไม่ได้นะครับ เล่นสั้นๆไปก่อนนะ ฮาชิมิ คิมิดครับ ปาร์คจีซอง โอ้โห แล้วโดนแล้วครับ เมสันเมาส์ครับ จังหวะนี้สวนกลับขึ้นมา นี่คอเธอมัน โอ้โห ชนกระเด็นเลยครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ผมบอกแล้วครับ ไอเด็กคนนี้มันมีของนะครับ แล้วยังไงครับ ฟาบินโย โรนัลโด ฮาคิมี่ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ฟาบินโยตัดบอลได้ครับ มันชื่ออะไรวะกองหน้าเขาเนี่ย อิลิซิกส์ป่ะ ผมก็ไม่รู้จะอ่านชื่อมันยังไงนะครับ ปีแรดครับ ปีแรด เอาโยกกลับมาจังหวะนี้ จ่ายกลับคืนมาให้กับ อ้าว หมดเวลานะครับ โอเคนะครับ ก็ผมจะยังไม่เปลี่ยนใครออกละกันนะ เพราะว่าเนี่ยนักเตะก็ stamina มันก็ยังไม่หมดนะครับ มันก็ยังแบบว่า เปลี่ยนออกตอนนี้มันเสียดายครับ มันเปลืองนะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อน ทีมเขาก่อนนะครับ นี่ ก็แน่นพอควรเลยนะ เพราะว่าปีกเนี่ยไม่ใช่ปีกอ่าตัวเป้านะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปีกตัวเป้าดิ ปีกแบบว่าไม่ใช่กองหน้าที่เป็นปีกอะครับ อันนี้เป็นกองกลางที่เป็นปีกนะครับ เพราะมันเป็น แอล เอ็ม นะครับ ไม่ใช่ แอล ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็แกเรตเบลเนี่ยโดนเปลี่ยนมาเป็น ซี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ อาร์ เอ็ม เอฟ เนาะ โอเคครับผมครึ่งหลังครับ เริ่มแล้วครับ แรดฟอร์ดให้ปาร์คจีซอง แรดฟอร์ด พีโดครับ จังหวะนี้แทงไหมกับเมสซี่สองคนมาครับ ยังไงจังหวะนี้ โอ้โห เมสซี่หลุดได้เฉยแล้วครับ แล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเว้ยสวยงามจริงๆครับ สองคนยังเอาไม่อยู่ฮะเมสซี่ของเราลูกนี้ แหมไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งมาจากไหนนะครับ โดนเบียดสองคนนี่แข็งเฉยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอเธอมันครับ อัลฟองโซเดวี เมสซี่ครับ ปาร์คจีซอง คืนมาที่เมสซี่ อ่าแต่จ่ายบอลไม่ค่อยจะดีนะ แต่ก็ยังได้อยู่ โอ้โห แรดฟอร์ดจะเบิ้ลให้พี่โดนะครับ แต่ทำไม่ได้นะลูกนี้ ปีแรดครับ ปีแรดจ่ายพลาดครับ อ้าว เราก็พลาดเหมือนกัน อ่าแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ โทนี่โค้ด ฮาชิมิ แรดฟอร์ดครับ คิมิด ปาร์คจีซอง พีโด พีโดให้เมสซี่ แล้วจังหวะนี้ โอ้โห จะกด double touch นะ มันกดไม่ติดเพราะมันหันข้างด้วยนะครับ เวลาหันข้างเนี่ยมันมันก็จะแบบกดติดอยู่นะ แต่ว่ามันจะกดติดยากหน่อยๆนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้ อ้าว เฮ้ย หลุดมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เมสันเมาส์ โอ้โห ผมไปดักผิดตัวนะครับเมื่อกี้ เรียบร้อยเลยนะครับ แต่เขาก็กดให้เรานะครับ เขามีแบบว่าน้ำใจนักกีฬาอยู่นะครับ เรากดให้เขาเขาก็กดให้เรานะครับ แรดฟอร์ดครับ แทงมาที่พีโดจังหวะนี้ โอ้โห วาลานเอาอีกแล้วดูดิ โอ้โห โคตรแข็งเลย อ้าว แล้วผมฟาวด้วยอะไรวะ What เรื่องอะไรครับเนี่ย ผมไปทำอะไรอีกเนี่ย โอ้ เปลี่ยนตัวเลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาจะมาเอาลงนะครับ ผมเอาเมสซี่ออกนะ แล้วก็เอามัสติอุสเข้านะครับ เอาปาร์คจีซองออกเนาะ เออ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอฮาแลนด์ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาลง <coughs> โอเค มา
On the touchline.
เริ่มเกมกันต่อครับจังหวะนี้วันบิซาก้า
A double change then.
ฟาบินโย แกเรตเบล เมสซี่ครับ เมสันเมาส์ แล้วติดจังหวะนี้เอายกมาให้ที่ปีแลนเฮ้ยโล่งๆเลยโอ้โห อะไรครับเนี่ยทำไมโอ้โหมันไม่ประกบตัวเลยอะทีมผมอะ
Comeback is complete.
อะไรวะโอ้ ปกติ นี่ครึ่งหลังนี่จะเป็นครึ่ง
And how about the timing of the pass and run?
ของผมเลยนะปกติผมจะ ชอบเล่นครึ่งหลัง
They've worked it before and no doubt they'll work it again.
มากกว่าครึ่งแรกนะครับ เพราะว่าครึ่งหลังนี้ผมรู้สึกว่าตัวนักเตะผมแม่งโหดนะครับเพราะว่าผม มีตัว super sub หลายตัวมาก
Well, this is what we've been waiting for.
โอ้โหจังหวะนี้เปิดได้ไหม
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
ไม่ได้ว่ะ จะมาล็อกโคตรพิว เลยนะครับเมื่อกี้
I'm not sure they can gather themselves.
แต่ว่าฮาคิมี่เปิดไม่ได้นะครับ ปกติเนี่ยที่ผมจะยิงได้ผมจะยิงได้ช่วงครึ่งหลังนะครึ่งแรกผมจะปล่อยให้เขายิงก่อนนะครับ
Well, it's good stuff.
ผมจะมาเอาช่วงครึ่งหลังนะอ่ะแล้วจังหวะนี้ครับฮาคิมี่ให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหโดนชนกี่ตัววะนะเฮ้ย โอ้โหชนกันไปชนกันมาอ่ะชนกันไปอีกอ่ะ อ่ะโดนชนไปอีกอ่ะอ่ะแล้วแรดฟอร์ดจับได้แล้วยิงเลยเป็นไงแล้วโอ้โห สวยงามครับลูกนี้ ตาข่ายแทบขาดครับ แหม rising shot นะเมื่อกี้ยิงแบบพุ่งๆนะครับ แหมถ้าเซฟได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ โคตรพุ่งเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหผมบอกแล้วนะครับผมถนัดครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรกนะครับ จามาลแทงกลับมาโอ้โหไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ แกเรตเบลครับ เดวี่คริสเตียโนโรนัลโด โอ้แล้วติดอีกแล้วครับโรนัลโดเอาแล้วแทงมาเอาได้อยู่ได้อยู่คิมมิดครับ เดวี่ โอ้โหไม่ถึงว่ะ อะไรยังไงครับจังหวะนี้คิมอ่าเดวี่อีกครั้งหนึ่งกำลังจะบอกคิมมิดเลย โอ้เราเดี๋ยวขอเปลี่ยนเอาฮาแลนด์ก่อนนะครับผม มาเราเอาโรนัลโด ออกแล้วกันนะครับเอาฮาแลนด์ลงแทนนะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ผิดทางเออจริงด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบตาย อือหือ ดีนะไอเนี่ยมีแบบว่าเซนส์สัมผัสที่แปดนะครับเมื่อกี้เออ สามสามนะครับตอนนี้เราจะต้องชนะให้ได้นะครับขอแค่ลูกเดียวนะถ้าเอาฮาแลนด์ลงผมว่าต้องยิงได้แน่นอนเราสักลูกหนึ่ง ถ้าไม่ยิงก็ assist แน่นอนครับฮาแลนด์ผม มัน number one อยู่แล้วนะครับฮาแลนด์ครับแรดฟอร์ด โอ้โดนชนว่ะเฮ้ยเอาแล้วชนมาได้จังหวะนี้แรดฟอร์ดเอาอุ้ยแล้วได้ยิงด้วยโอ้โห rising shot สองลูกครับจังหวะนี้ แต่ละลูกนี่คือตาข่ายแทบขาดทั้งนั้นเลยครับ แม่งโคตรโหดเลยแรดฟอร์ดผมตานี้ โอ้โหเต็มเท้าเลยนะครับเต็มหลังเท้าเลยเมื่อกี้ แถวบ้านเรียกเต็มตีนนะครับแบบนี้ ปีเตอร์เช็คครับ ฟรานซ์เบคเคนบาวเวอร์โทนี่โครสจามาล แทงมาจังหวะนี้เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ลูกถนัดผมเลยครับนี่ลูกหากินผมเลยผมบอกเลยขอหน่อยละกันนี่เรียบร้อยโอ้โห number one number god จริงๆนะผมบอกแล้วนะครับฮาแลนด์ผมถ้าลงมาได้นี่มันต้องได้ยิงนะฮะ แล้วประเด็นคือตานี้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ากดออกโอ้ยตกใจหมด ตานี้คือทั้งยิงทั้ง assist เลยนะครับเพิ่งลงมาในนาทีที่แปดสิบนะฮาแลนด์ผม โอ้สุดยอดว่ะ เชี่ย เปิดยาวๆมาครับจังหวะนี้แล้วนี่ครับโดนฟรานซ์เบคเคนบาวเวอร์ตัดบอลได้ครับ คิมมี่เอ้ยคิมมิด <laughs> คิมมิดไปแล้วเอ้ยคิมมี่ไปแล้วนะครับจังหวะนี้วารานโอ้โหวารานเอาอีกแล้วจะจบเกมแล้วมึงยังจะเหนียวอีกโอ้โหเกินบางทีอะ เปิดมาจังหวะนี้โคกลับมาหมดหรือเปล่าหมดไหม หมดไหมไม่หมดสวนนะอ่าเรียบร้อยครับหมดครับ โอ้โหเป็นไงนะครับ แก้เกมกันสนุกสุดยอดนะเกมนี้ แหมกดไปห้าเม็ดเลยนะครับ ยิงห้านะครับเข้ากรอบห้าแล้วก็เป็นประตูห้านะครับคือแบบไม่พลาดสักลูกนะครับ ฝั่งเขายิงสี่นะครับผมเข้ากรอบสามเป็นประตูสามนะครับพลาดลูกหนึ่งนะครับ <coughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเออสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้ละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดูไฮไลท์ไปเลยละกันนะครับผมสวัสดีครับ
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. <laughs> Watch this. Look, look, Marby Marv. Yeah. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Uh-huh. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sitting comfortably. And of course it says my name if you wondering. To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.